พิกัดข่าวค่ำวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี พฤษภาธมิฬ ตราบาปเหตุการณ์นองเลือดทางการเมือง และวาทกรรมเสียสัตว์เพื่อชาติยังไม่ถูกลบเลือนออกไปจากประวัติศาสตร์ครับ
ค่ะและติดตามประเด็นข่าวรอบวันในวันนี้นะคะพิกัดข่าวค่ำกับคุณมนชัยดิฉันธัญมัยและล่ามภาษามือคุณไพรวรรณแสงสุนทรค่ะ
กับคุณผู้ชมที่ติดตามชมพิกัดข่าวค่ำสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยคุยข่าวอัปเดตสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่ของคุณผู้ชมได้นะครับผ่านทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองหกสองหก วันนี้มีข่าวหลายจุดให้จับตานะครับทั้งเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้เตรียมบินลัดฟ้ากลับมาถึงไทยแล้วและเดี๋ยวจะไปแห่รอบเมือง
ค่ะ ค่ะแล้วก็คดีที่เกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะคดีอาชญากรรมที่ต้องตามกันต่อมีทั้งคดีอุ้มฆ่าเจ้าแม่เงินกู้ที่ถูกเผานั่งยางมีคดีรุมฆ่าคนพิการและวันนี้คดีระเบิดราชประสงค์นะคะมีการนัดตรวจพยานหลักฐานจากศาลทหารนะคะและเกิดเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้น
ครับ ครับเป็นการนำตัวนายอาเดมคาราดักและก็เมเรลี่ยูซุฟูสองผู้ต้องหาจากกรณีระเบิดที่แยกราชประสงค์และท่าเรือที่สาทรนะครับเป็นการตรวจพยานหลักฐานนัดที่ห้าที่ศาลทหารแล้วจุดที่น่าจับตาคือโดยปกติก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเมื่อถูกควบคุมตัวไปสีหน้าเรียบเฉยแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกครั้งแต่ครั้งนี้ครับเริ่มต้นด้วยภาพนี้ก่อนนะครับคือในคนนี้เมอร์รี่ยูซุฟูพูดพึมพำออกมาเรื่องของการเรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่คนที่เดินตามมาคนนี้อาเดมคาราดักจู่ๆก็ตะโกนออกมาแบบนี้ฮะแล้วก็ดิ้นรนขัดขืนเจ้าหน้าที่พร้อมกับตะโกนบอกว่าตัวเองเป็นคนนะไม่ใช่สัตว์แล้วก็ย้ำอยู่แบบนี้จนเจ้าหน้าที่ต้องลากตัวไปแบบนี้เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
We are innocent. Help us, help us. We are the human rights.
Men hayvan emas. Men hayvan emas, men odam. Manga yordam beringlar. I not, I not animal. I am human. I am human. I am human. I am not.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
I am not.
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เป็นข่าวไปยังต่างประเทศเลยนะคะคือสำนักข่าวรอยเตอร์เป็นผู้รายงานแล้วก็บอกอีกว่าหลังจากนั้นเหตุการณ์ในศาลนายยูซุฟูนะคะก็ได้เปิดเสื้อตัวเองขึ้นเพื่อโชว์รอยช้ำแล้วก็บอกว่าในเดือนนี้ถูกทำร้ายมาแล้วสองครั้งค่ะ
ครับขณะที่นายชูชาติกันภัยทนายความของทั้งสองคนนะครับก็คาดว่าศาลจะมีคำตัดสินภายในสิ้นปีนี้กรณีเรื่องของระเบิดที่แยกราชประสงค์กับระเบิดที่ท่าเรือสาทรแต่เป็นไปได้คดีนี้อาจยืดเยื้อไปมากกว่าหนึ่งปีนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดที่ศาลทหารบ่ายนี้ครับ
นอกจาก ค่ะ